สวัสดีครับเพื่อนๆชาวปลากัดไทยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องรายการปลากัดไทยเนาะวันนี้เนี่ยก็มาในรูปแบบใหม่นะครับที่เขาเรียกกันว่าพอดแคสต์นะครับก็เป็นเสียงที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเรียกรายการนี้ว่าปลากัดไทยพอดแคสต์นะครับก็จะเป็นซีรีส์ของ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงปลาการเลี้ยงไรแดงการเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านะครับสำหรับ อี พี แรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านะครับซึ่งผมมีโอกาสได้นำหนังสือนะครับเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าของท่านอาจารย์ดอกเตอร์นุกูลแสงพันธุ์นะครับและท่านอาจารย์ดอกเตอร์เอื้ออารีสุขสมนิตนะครับท่านเป็นผู้เขียนผู้เรียบเรียงเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำความรู้จักกันกับหนังสือเล่มนี้ว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำความรู้จักกับหนังสือเล่มนี้อยากทำความรู้จักกับไรน้ำนางฟ้าให้มากขึ้นนะครับก็รอติดตามกันได้รวมไปถึงนะครับ ในหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านะครับก็ค่อนข้างสมบูรณ์สำหรับใครที่สนใจนะครับก็รอติดตามกันได้เลยครับผม ครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาพูดถึงเรื่องของเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้กันก่อนนะครับแต่ว่าเรามาทำความรู้จักกับหนังสือเล่มนี้กันก่อนว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งเพื่อนๆทุกคนไปนะครับว่าหนังสือการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าเนี่ยก็ผู้แต่งเนี่ยจะเป็นท่านอาจารย์นุกูลแสงพันธุ์แล้วก็อาจารย์เอื้ออารีสุขสมนิตนะครับทั้งสองท่านเนี่ยผมก็เคยไปอบรมกับท่านมาแล้วนะครับ ท่านอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรสุพรรณบุรีนะครับสำหรับใครที่อยู่แถวนั้นก็น่าจะรู้จักท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับหนังสือเล่มนี้กันนิดหนึ่งนะครับก็ชื่อหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องของการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านะครับก็ ตีพิมพ์โดยสำนักงาน พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับหรือสวทชนะครับโดยที่ผู้แต่งนะครับก็คือท่านอาจารย์ นุกูลแสงพันธุ์นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์เอื้ออารีสุขสมนิตนะครับปัจจุบันเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยก็อยู่ที่แผนกวิชาประมงวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรีนะครับผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าไปอบรมกับท่านตอนที่ท่านเปิดอบรมสอนการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่คำนำนะครับของหนังสือเล่มนี้กันนะ คำนำ ไรน้ำนางฟ้าได้เริ่มทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง โดยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากโครงการพัฒนาองค์ความรู้และศึกษานโยบายการจัดการทรัพยากรชีวภาพในประเทศไทยหรือ บี อาร์ ที ซึ่งเป็นโครงการภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช โดยมีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ละออศรี เสนาะเมือง เป็นหัวหน้าโครงการ ซึ่งในครั้งนั้นได้ค้นพบไรน้ำนางฟ้าชนิดใหม่ของโลกเพิ่มขึ้น สอง ชนิด รวมเป็น สาม ชนิด หลังจากนั้นการศึกษาเกี่ยวกับไรน้ำนางฟ้าก็พัฒนาในหลายมิติ รวมทั้งการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้า โดยการศึกษาการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าไทย เสร็จสิ้นและได้เผยแพร่สู่สาธารณชนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เริ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช้เวลา ห้า ปีนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถึงแม้จะมีการเผยแพร่การเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าออกไปในหลายรูปแบบ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่ทั่วถึงทุกกลุ่มคน ทางฝ่ายชุมชนและผู้ด้อยโอกาส สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ร่วมกับวิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี ได้นำความรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้า ไปอบรมเชิงปฏิบัติการมาหลายรุ่นแล้วนะครับ เพื่อให้องค์ความรู้เรื่องนี้เนี่ยมีการนำไปใช้กันให้มากขึ้น และมีความเห็นร่วมกันว่าควรจะมีการปรับปรุงเอกสารคู่มือและการเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าให้เป็นที่น่าสนใจ เพื่อเป็นการดึงความสนใจทำให้กลุ่มผู้อ่านมีโอกาสได้เข้าถึงเรื่องราวของไรน้ำนางฟ้าได้อย่างทั่วถึงและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ ผู้เขียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเอกสารที่ได้จัดทำขึ้นเล่มนี้จะบรรลุเป้าหมายตามที่คณะผู้จัดทำตั้งเอาไว้นะครับ นี้ท่านอาจารย์นุกูลแสงพันธ์ท่านได้เขียนบทนำของหนังสือเล่มนี้เอาไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยมีโอกาสได้ซื้อไข่ไรน้ำนางฟ้าหรือไรน้ำนางฟ้า ส่วนใหญ่ก็จะมาจากที่สุพรรณบุรีนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ของการฝึกอบรมบุคคลทั่วไปนะครับ ให้มีความรู้เชิงปฏิบัติในการนำไปเป็นอาชีพนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็มีพูดไว้ในหลายๆส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของสารบัญว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของชีววิทยาทั่วไปของไรน้ำนางฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะพูดถึงลักษณะทั่วไปของตัวไรน้ำนางฟ้า ไข่ไรน้ำนางฟ้าเป็นต้นนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยไรน้ำนางฟ้าในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะจำแนกมาไว้ให้ว่ามีไรน้ำนางฟ้าไทยแล้วก็ไรน้ำนางฟ้าสิรินธรนะครับพูดถึงลักษณะทั่วไปของไรน้ำนางฟ้าทั้งสองชนิดนี้นะครับ ส่วนที่สามเนี่ยพูดถึงคุณค่าทางโภชนาการและส่วนประกอบทางเคมีอันนี้หลายคนคงอยากจะรู้ว่า คุณประโยชน์ของไรน้ำนางฟ้าในการใช้เป็นอาหารของสัตว์น้ำเนี่ย จะมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็เขียนเอาไว้นะครับส่วนที่สี่เป็นเรื่องของการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าเนาะสำหรับใครที่สนใจการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าเพื่อนำไปใช้เป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักนะครับก็จะพูดตั้งแต่เรื่องของการเตรียมบ่อเลี้ยงนะครับการเตรียมน้ำการฟักไข่การเปลี่ยนถ่ายน้ำการเตรียมอาหารการดูแลอย่างระหว่างการเลี้ยงนะครับศัตรูและโรคของไรน้ำนางฟ้าการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับการเพาะเลี้ยงเพื่อเก็บผลผลิตไข่นะครับการเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าในบ่อคอนกรีตนะครับอันนี้ในส่วนของไรน้ำนางฟ้าไทยนะครับส่วนที่ห้าเนี่ยจะเป็นการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าสิรินธรนะฮะ ก็จะมีการเพาะเลี้ยงในบ่อคอนกรีตนะการเพาะเลี้ยงในบ่อดินนะครับการเพาะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้าในกระชังนะครับอันนี้คือเนื้อหาในในหนังสือเล่มนี้ที่เขียนเอาไว้นะครับเพื่อนๆก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ผมคงใช้เวลาในการอ่านนะครับหลายๆตอนนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็นส่วนๆไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับ